สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ข่าวนะว่า ความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ ปะทุนะหนักขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนะครับเราจะเห็นดราม่านะครับเห็นละครนะทางการเมืองนะระหว่างสหรัฐกับจีน มี วิวาทะนะเชิงวาทกรรมนะแทบทุกวันฮะนะ เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้ก็จะเห็นข่าวนะครับเรื่องของ กงสุลนะครับของจีนนะครับนะสถานทูตนะ ใน เมืองฮุสตันนะก็ ถูกทางสหรัฐเนี่ยนะครับ ออกคำสั่งนะให้อพยพออกไปภายใน 72 ชั่วโมงนะ ซึ่งในภาพข่าวก็จะมีการเผาอะไรบางอย่างนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของสหรัฐนะครับเข้าไปนะ ก็เขาเรียกว่าเป็นดราม่านะเป็นละครนะทางการเมืองนะซึ่งทางสหรัฐก็ออกคำสั่งซึ่งจีนก็ไม่พอใจนะเกิดความขัดเคืองไม่พอใจ ทางจีนก็บอกว่าให้กลับคำสั่งซะนะไม่งั้นนะจีนก็จะมาตรการตอบโต้ก็จะมีการปฏิบัติทางการทูตอะไรประมาณนี้นะซึ่งเราจะมองเห็นว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะของความขัดแย้งและเป็นสงครามนะทางการทูตนะเป็นการแสดงออกนะเชิงสัญลักษณ์นะว่า ไม่พอใจซึ่งกันและกันนะดังนั้นเองเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ การซ้อมรบนะครับของสหรัฐและพันธมิตรนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นนะครับญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์นะไม่แน่ใจว่ามีออสเตรเลียเข้ามาร่วมหรือเปล่าในแถบทะเลจีนใต้ โดยสหรัฐได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์นะ2ลำเข้ามานะตามข่าวที่เกิดปรากฏออกมานะ ลำหนึ่งก็ชื่อว่านิมิตนะครับอีกลำหนึ่งก็ชื่อว่าโรนัลด์เรแกนนะเป็นชื่อ ของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนั่นเองนะก็มาเดินทางมาซ้อมรบสกไกลเลยนะครับนะกับพันธมิตรในทะเลจีนใต้ ถ้าเราดูจากจุดประสงค์ก็คือมาเพื่อจะปรามจีนนั่นเองนะเพื่อมาแสดงแสนยานุภาพนะครับเพื่อจะล้อมนะไม่ให้จีนนะครับมีบทบาทนะในทางทะเลในแถบทะเลจีนใต้นะครับซึ่งจีนก็ ไม่พอใจนะเพราะว่าขณะนี้เราจะมองเห็นว่าทางสหรัฐเนี่ยนะครับได้ ใช้วิถีทางกดดันนะทางจีนทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายทางการทูตนะครับแล้วก็ทางการทหารนะซึ่งแน่นอนนะครับ เราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ก็จะตึงเครียดนะครับและเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้นักลงทุนนะกังวลนะครับราคาทองคำก็พุ่งขึ้นไป นะ ขึ้นไปเรียกว่ามีโอกาสนะครับนะที่จะทะลุไปที่ 2,000 นะดอลลาร์ต่อออนนะขณะนี้ก็ เขาเรียกว่า ขึ้นสูงมากทีเดียวนะครับนะนับตั้งแต่ผมได้ทำคลิปออกมาตั้งแต่ต้นปี 2018 นะผมก็เตือนมาตั้งตลอดอะนะสำหรับหลายท่านบอกว่าทิศทาง เพื่อความปลอดภัยนะครับท่านควรจะซื้อเป็น insurance นะเก็บไว้ 10-20% นะผมพูดตั้งแต่ 2018 นะพูดแทบจะทุกเดือนหรือทุกไตรมาสเลยนะตอนนั้นราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ 1,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะ ทุกวันนี้ขึ้นไป 1,800 นะครับมีสิทธิ์จะทะลุไปนี้ที่ 2,000 นะดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งปีหน้าจะทะลุไปถึง 3,000 ด้วยซ้ำไปนะจากการคาดการณ์นะครับของหัวหน้านะหน่วยอนุพันธ์หน่วย พวกฟิวเจอร์นะครับ พวกที่เขาทำการซื้อขายล่วงหน้านะครับเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็พวกหลักทรัพย์ของ Bank of America นะ เขาคาดการณ์ไว้ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีนะครับผมก็แนะนำว่าก็ควรจะมีเป็น insurance นะครับไม่แนะนำการเก็งกำไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราจะเห็นว่าสถานการณ์นะระหว่างสหรัฐกับจีนไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะก็มีโอกาสที่จะนะหนักขึ้นเรื่อยๆนะ คราวนี้เนี่ยพอมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกับทางสหรัฐคืออิหร่านนะอิหร่านเนี่ย ก็ เขาเรียกว่าสถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นนะความขัดแย้งกับทางสหรัฐแต่ว่าทางอิหร่านกับจีนเนี่ยนะครับก็มาทำข้อตกลงร่วมกันนะเป็นข้อตกลงทางประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเป็นข้อตกลงที่ยาวนานถึง 25 ปีนะในความร่วมมือ เป็นพันธมิตรกันทางด้านเศรษฐกิจและทางการทหารนะครับ ซึ่งเรียกว่า เหมือนกับว่าความขัดแย้งนะครับระหว่างจีนกับสหรัฐความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับสหรัฐเนี่ยจะผลักดันนะครับให้รวมกลุ่มกันนะไม่ว่าจะเป็นจีนกับรัสเซียจีนกับอิหร่านนะ ก็มีการทำข้อตกลงกันนะซึ่งผมก็ฟังข่าวนะจากสำนักข่าวต่างประเทศช่องหนึ่งเขาก็มีการสัมภาษณ์นะครับทูตนะครับของอิหร่านประจำสหประชาชาตินะเขาพูดถึงว่าทำไมอิหร่านเนี่ยไปทำข้อตกลงกับจีนนะซึ่งท่านทูตนะครับของอิหร่านประจำสหประชาชาตินะก็พูดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบธรรมชาตินะสองชาตินี้ระหว่างจีนกับอิหร่านเนี่ยนะครับก็มีความร่วมไม้ร่วมมือกันนะเป็นแบบธรรมชาติเป็นมิตรกันมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่พิเศษนะเพียงแต่ว่า คราวนี้ก็แปลกตรงนี้เป็นมิตรกันถึง 25 ปีนะครับมีความร่วมมือกันทั้งทางด้านเศรษฐกิจและทางการทหาร ก็แบบว่าจีนก็บอกว่า ไม่สนใจสหรัฐเหมือนกันนะการที่สหรัฐไปคว่ำบาตรนะครับหรือว่า ถอนตัวเองจากข้อตกลงนะครับนิวเคลียร์อิหร่านปี 2015 นะครับโดยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ทางจีนเองก็ยังหนุนอิหร่านอยู่นะโดยการอาจจะเข้าไปนะครับช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของอิหร่านนั่นเอง ส่วนอิหร่านก็ส่งน้ำมันให้จีนในราคาถูกนะเกิดเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ทางการทหารก็เหมือนกันนะครับก็อาจจะมีการร่วมมือกันมากขึ้นซ้อมรบกันมากขึ้นหรือว่ามีการซื้อนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์กันนะเพราะฉะนั้นนี้เป็น ข้อมูลนะครับนะที่ได้ฟังมานะในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ว่าจีนและอิหร่านเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะทางพิธีกรก็ได้ถามไปทางทูตนะของอิหร่านประจำสหประชาชาติว่า เหตุใดเนี่ยนะความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับสหรัฐเนี่ยมันไม่ราบรื่นมันไม่ดี ซึ่งอิหร่านบอกจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับสหรัฐนะเพียงแต่ว่า คือทางสหรัฐเองอ่ะนะเป็นผู้ถอนนะตัวเองออกจากข้อตกลง นิวเคลียร์อิหร่านนะในปี 2015 จากข้อตกลง 5-6 ฝ่ายนะ JCPOA นะครับแล้วก็ พยายามที่จะ กดดันนะครับนะ อิหร่านมาตลอดนะเพราะฉะนั้นเขาก็พูดเป็นกลางๆนะทางอิหร่านที่ผมฟังจากท่านทูต แต่ว่าเขาพูดถึงว่าความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามีประวัติศาสตร์ที่ดีนะความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันกำลังสะท้อนให้เห็นในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์โลกว่ามีการจับขั้วกันแน่นมากขึ้นนะมีการ ลงนามข้อตกลงหรือจะเรียกว่าเป็นสนธิสัญญาย่อยๆนะครับนะระหว่าง ชาตินะครับที่เป็นขั้วเนี่ยเข้มแข็งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขั้วฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือจีนรัสเซียอิหร่านนะครับซีเรีย นะครับอาจจะมีเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็มีเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับก็แน่นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่า อิหร่านก็ส่งน้ำมันนะครับไปช่วยเวเนซุเอลานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นขั้วเนี่ยนะมันผนึกแน่นกันมากขึ้น ในขณะที่สหรัฐก็พยายามจะนะครับมากระตุ้นนะครับพันธมิตรในย่านนี้นะครับในทางเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะอย่างเช่นอินเดีย นะอย่างเช่นฟิลิปปินส์นะครับอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับนะมาร่วมซ้อมรบมันเองนะในขณะเองก็ไปกระตุ้นนะครับทางฝั่งอังกฤษนะครับนะให้ เปลี่ยนนโยบายนะครับที่จะใช้เทคโนโลยี 5G นะจากหัวเว่ยของจีนอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีการแบ่งขั้ว มากขึ้นซึ่งผมก็บอกนะครับผมไม่ได้มองโลกสวยนะซึ่งผมก็มองว่าอันนี้มันเป็นลีลานะเป็นเกมนะทางการเมือง นะครับซึ่งดูแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ไหลไปตามคลื่นเค แล้วมีโอกาสที่จะ ย้อนรอยประวัติศาสตร์นะซ้ำรอยประวัติศาสตร์นะช่วงขาลงนะของคลื่น K นะลูกใหม่ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือจะเกิดอะไรขึ้นก็คือความขัดแย้งและการเผชิญหน้ากันทางการทหาร ซึ่งผมก็มองเห็นในระยะกลางนะครับ 1-3 ปีนะและระยะยาวเนี่ยนะครับก็เป็นไปในทิศทางแบบนั้น ก็ยังไม่เปลี่ยนทิศทางอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเจอวัคซีนหรือไม่เจอวัคซีนนะก็ยังไปทิศทางแบบนั้น นะ แล้วก็ในระยะสั้นเราก็จะเห็นดราม่านะเกมละครอย่างเงี้ย <laughs> มีการไปร่วมไม้ร่วมมือกันซ้อมรบกันนะของแต่ละขั้ว แต่ก็เชื่อว่าระยะกลางระยะยาวก็มีโอกาสนะที่จะ เผชิญหน้ากันทางการทหารนะซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะต้องดูกันต่อไปนะครับ ก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา ฟังหูไว้หูครับนะแล้วท่านพิจารณาก่อนเราค่อยตัดสินใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ